สวัสดีจากออสเตรเลียค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตเชอรี่พันธุ์ที่ สอง ที่ติดผลนะคะ พันธุ์นี้มีชื่อว่า Early Sweet นะคะ Early ที่แปลว่ามาก่อนกาลอะเนาะ Early อะเออ Early Bird อะไรประมาณนี้ นี่น้องติดผลแล้วนะคะ จริงๆติดมานานแล้วติดมาเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าเราทำงาน หกเจ็ดวันรวดเลยค่ะ แล้วคืนนี้ก็ต้องไปนอนกะดึกต่อนะคะ เพื่อนๆดู ปีนี้น้องติดเยอะมาก เราจะบอกปีที่แล้วนี่คือห่างๆนะ ปีนี้ติดเยอะมากๆทุกดอก เกือบทุกดอกเลยเพื่อนๆเอ๋ยดูนี่นี่นี่ นี่นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลเล็กๆนะ แต่ถ้าเดินไปตรงนู้น น้องก็จะเป็นผลที่โตกว่า แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน หรือว่าโดนแดดเยอะกว่า น่าจะเป็นอย่างนั้น แดดจะมาตรงนู้นก่อนนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ Royal Tioga นะ เดี๋ยวเราให้ดูว่าน้องโตไปถึงไหนแล้ว น้องโตไม่รอเพื่อนนะคะ อันนี้ Early Sweet นะคะ พันธุ์ที่สองนะ ที่เขาเริ่มติดผลนะคะ ก็ยาวไปเลยค่ะ ดูเพื่อนๆเราไม่ได้โม้นะอ่ะดูดู ติดแบบทุกกิ่ง ขนาดที่ไม่มีใบก็ยังติด วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เราอยากให้ฝนตกมากๆเลยค่ะ ฝนมีความสำคัญมากๆกับการทำการเกษตรนะคะ ซึ่งปีนี้ค่อนข้างแห้งแล้ง ดู สองแถวนี้นะคะ เป็นพันธุ์ Early Sweet นะคะ แล้วเราก็ได้รับข้อความเพื่อนๆบอกว่า พาชมดูดอกเชอรี่หน่อย ตอนที่เราพาชมพาไลฟ์ตอนนั้นก็ไม่เข้ามาดูกันนะคะ ตอนนี้ดอกเชอรี่ไม่มีแล้วจ้ะแม่จ๋า อ๋อนี่ไงอะให้ดูหนึ่งดอก <laughs> เหลืออยู่แค่นี้นะคะ หมดแล้วนะคะเพราะน้องเขาติดผลหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็น Early Sweet นะคะ ส่วนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ทะแล ดูสิติดหรือยัง โอ้ my goodness ทะแลก็ติดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดิฉันจะเก็บทันไหมคะปีนี้ ก้านเขาก็จะยาวกว่านะคะนี่ ก้านเขาก็จะยาวกว่า แล้วก็ทรงผลเขาก็จะเรียวกว่าพันธุ์ Early Sweet เมื่อกี้เขาจะค่อนข้างกลมเนาะ ทะแลก็ติดหมดแล้ว ดูดูทรงเหมือนจะไซส์เดียวกันด้วยนะ ยังไงก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูพันธุ์นี้ โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย เดินมาก็เหนื่อยไป ทะแลทะแลนะคะ สองทะแลนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ชื่อว่าพันธุ์ อู้อย่าบอกนะ ว่าติดแล้วอ่ะ อันนี้เป็นพันธุ์ White Cherry นะคะ เชอรี่สีขาวนะคะ ก็ติดแล้วนะคะ ปกติเชอรี่สีขาวจะ สุกประมาณคริสต์มาสนะคะเนาะเดือนหน้าปลายเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเชอรี่สีขาวใน ตอนที่เขาโตแล้วนะ ว่าทำไมถึงเรียกเชอรี่สีขาว กลับมาพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ทะแลอีกแล้วนะคะ แล้วพันธุ์นู้นก็จะเป็นพันธุ์บิงพันธุ์บรอนซ์เป็น Royal Dawn อ่าเยอะแยะมากมาย ฟาร์มเรามีหลายพันธุ์นะคะ แล้วทำไมเราถึงจำได้ เพราะว่าเรามี floor plan นะคะ ก็คือ เขียนชื่อบอกไว้ว่าแต่ละล็อตแต่ละพันธุ์มีอะไรบ้างแต่ละแถวเพื่อนๆดูนี่นี่ ติดผลหมดแล้ว วันนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดู คลิปหน้า <laughs> พูดไปก็เหนื่อยไปเพราะว่าเราเดินมาจากที่บ้านแล้วเพื่อนๆเอ๋ย พอดีวันนี้ช่างเข้ามาเต็มบ้านเลยนะคะ แล้วเรา เอารถมอเตอร์ไซค์ออกไม่ได้ รถช่างเขาบังนะ เราก็ไม่กล้าไปขอร้องเขา เราก็เลยเดินมา ไม่เป็นไรออกกำลังกายไปด้วย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ